เป็นเช้าแรกที่ชงกาแฟแรกเอง ผัวไม่ทำให้ มาไม่รักเคที่แล้ว เสียใจ เป็นเช้าที่ สุดเลย แต่ได้กาแฟลงคอ จากคอกลั่นกรองไปถึงหลอดลม หลอดลมถึงไปถึงลำไส้ ไปถึงลำไส้แล้วก็ไปฮอดไส้สุด ฮอดไส้สุดแล้วเรารู้สึก รู้สึก รู้สึกว่าปวดขี้ไปขี้ก่อนเด้อ